กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของกระชับวงข่าว Around the World นะครับ เป็นช่วงที่พลาดไม่ได้ เพราะว่าจะมาบอกผู้ชมกันว่าการรับประทานอาหาร การดื่มน้ำอย่างถูกวิธีเขาต้องทำอย่างไรที่ผ่านมาที่คุณทำอยู่อาจจะไม่ถูกก็ได้
อ้าวใช่แล้ว
นะครับ ต้องบอกว่าอาหารนี่เป็นปัจจัยสี่ เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตมากเลยครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยรับประทานอาหารกันวันละสามมื้อแน่นอน เช้ากลางวันเย็นบางคนเนี่ยต่อดึกอีกด้วยซ้ำไป แต่ก็ต้องบอกว่าน้อยคนที่จะให้ความใส่ใจกับอาหารที่เรารับประทานเข้าไป โดยอาหารบางอย่างนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ว่าเราก็รับประทานเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งที่อังกฤษเขามีผลสำรวจความรู้เรื่องอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ โดยมีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวนทั้งหมด ที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเนี่ย สองพัน คน
อืมมาดูกันนะคะ จากผลการทดสอบทำให้รู้ว่า สาม ใน สี่ ของกลุ่มตัวอย่างมีความรู้เรื่องอาหารน้อย เพราะว่า หนึ่งร้อย คน คุณผู้ชมคะ มีเพียงแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นที่ตอบคำถามได้ถูกหมดทุกข้อนะคะ ก็เลยสามารถสรุปได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องของเกลือปริมาณโซเดียมหรือน้ำตาลไขมันอิ่มตัวที่แฝงอยู่ในอาหารเลย
อืม
ที่เป็นเมนูยอดฮิตนะคะ ยกตัวอย่าง สี่ ใน ห้า ของกลุ่มตัวอย่างไม่รู้เลยว่าแฮมชีสแฮมชีสที่เราชอบซื้อมาทำแซนด์วิชกินกันเช้าๆ
อืม อืม
ดูแบบว่าอร่อยมากที่ทำกันทุกบ้านทุกครัวเรือน
อืม
อุดมไปด้วยเกลือมากกว่ามันฝรั่งทอดกรอบที่เป็นซองๆเป็นถุงๆที่เราทานกันเสียอีก
อ๋อเหรอ
แฮมชีสค่ะ
อ่ะผมก็ไม่ทราบ และในนี้นะครับกว่า สองในสามเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราไม่ควรบริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมเกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน หรือคิดเป็นประมาณ สาม กรัมนะครับ รวมถึงบรรดาโยเกิร์ตผสมผลไม้ที่คุณสุภาพสตรีชอบรับประทาน แล้วก็มีโฆษณาออกมาตลอดเลยบอกว่าไม่มีไขมัน จริงๆแล้วไม่เป็นความจริงนะครับ มีน้ำตาลมากกว่าคอนเฟลกหนึ่งชามด้วยซ้ำไป หรือถ้าจะเทียบกับกาแฟดำเนี่ยก็เหมือนกับกาแฟดำใส่น้ำตาล สอง ช้อนชา เนี่ยน้อยกว่าอีก
โอ้โห นะคะอ่ะหลายคนก็ไม่รู้นะคะอ่ะมาดูต่อค่ะ
อืม
ทางด้านเชฟชื่อดังของอังกฤษนะคะ อินสลีย์ แฮร์เรียตนะคะ ออกมาบอกว่าทุกคนควรที่จะใส่ใจหาความรู้เรื่องของอาหารการกิน โดยเฉพาะควรที่จะรู้ว่าในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นนะคะ มีสารอาหารอะไรบ้าง มีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในปัจจุบันนี้ราคาและระยะเวลาในการเตรียมอาหารก็จะเป็น สอง ปัจจัยหลักที่ทำให้เราทำการเลือกเลือกบริโภคอาหาร โดยทางด้านเชฟแฮร์เรียตนะคะบอกว่าแนะนำไว้เลยว่าทุกคนพยายามที่จะควรนะคะทำอาหารรับประทานเอง รวมทั้งเลือกรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลน้อยหรือหวานน้อยเลยนะ
มาดูกันเลย ในแต่ละวันนะครับ คนเราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน เก้าสิบ กรัม แล้วก็ควรที่จะลดอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว ซึ่งสำหรับคุณผู้ชายก็ไม่ควรได้รับไขมันอิ่มตัวนะครับ เกิน สามสิบ กรัมต่อวัน สำหรับคุณผู้หญิงไม่ควรเกิน ยี่สิบ กรัมต่อวัน แล้วก็ลดอาหารที่มีโซเดียมสูงครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถดูได้จากฉลากส่วนประกอบของอาหาร หรือว่าวัตถุดิบที่จะนำมาปรุงอาหาร และที่สำคัญเลยครับ คือต้องใส่ใจดูแล ซึ่งแค่การควบคุมความเค็มจากเกลือหรือว่าโซเดียมคุมปริมาณน้ำตาลไขมันอิ่มตัวไม่ให้เกินค่ากำหนดตามหลักโภชนาการแค่นี้นะครับก็จะส่งผลให้เราสามารถลดโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยที่จะเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดได้รวมไปถึงโรคอื่นๆที่อาจจะเล้าเข้ามาอีกด้วย
อืมนะนอกจากเรื่องของอาหารแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างที่เราต้องบริโภคทุกวันและขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะคะคุณผู้ชมร่างกายของมนุษย์เรามีน้ำเป็นส่วนประกอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำในร่างกายของเราแบ่งออกเป็นสามส่วนน้ำที่ประกอบอยู่ในเซลล์เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกเซลล์อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและที่อยู่ในเนื้อเยื่อแล้วก็เลือดเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ยต้องการน้ำประมาณนะคะ สองถึงสาม ลิตรต่อวันซึ่งร่างกายก็จะมีการขับออกมาในลักษณะของปัสสาวะ ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดสาม ลิตรต่อวันนอกจากนี้ก็จะมีการขับออกมาทางเหงื่ออุจจาระแล้วก็มีลมหายใจด้วย
หน้าที่ของน้ำนะครับคุณผู้ชมครับมีทั้งช่วยย่อยอาหารละลายสารอาหารและก็ออกซิเจนเพื่อขนส่งให้เซลล์ทั่วร่างกายนะครับช่วยให้หัวใจทำงานปกติเลือดก็จะไหลเวียนได้ดีแล้วก็ละลายสารพิษเพื่อขับออกจากร่างกายทำให้ข้อกระดูกเคลื่อนไหวได้สะดวกนะครับทำให้ผิวพรรณสดใสไม่แห้งกร้านและสุดท้ายเนี่ยทำให้ใบหน้าใบหน้าของเรานะครับชุ่มชื้นดูมีเลือดฝาดด้วย
อ่ามาดูมาดูวิธีการดื่มน้ำที่เกิดประโยชน์กับร่างกายมากที่สุดกันนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ดื่มน้ำที่สะอาดไม่มีเชื้อจุลินทรีย์ไม่มีสารเคมีไม่มีโลหะหนักปะปนมาในน้ำและเรายังต้องดื่มน้ำให้เพียงพอและถูกต้องคุณผู้ชมควรที่จะดื่มน้ำอย่างน้อยนะคะวันละถ้าตีเป็นแก้วนะ หกถึงแปด แก้วหรือประมาณ สองถึงสาม ลิตรควรดื่มทันทีหลังจากตื่นนอนมาเลยยังไม่ต้องแปรงฟันนะคะโดยตอนเช้าเนี่ยดื่มน้ำอุ่นๆทันทีสองแก้วเพื่อช่วยในการขับอุจจาระที่ดีขึ้นและก็ควรดื่มน้ำทุกครั้งที่รู้สึกกระหายน้ำไม่ควรดื่มน้ำเกินครึ่งแก้วก่อนรับประทานอาหาร สิบห้า นาทีและภายใน สี่สิบ นาทีหลังมื้ออาหารนะคะเนื่องจากเขาบอกว่าน้ำจะไปทำให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราเจือจางทำให้การย่อยไม่ดี
และการดื่มน้ำนะครับควรขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วยครับอย่างเช่นอากาศที่ร้อนแล้วก็แห้งเนี่ยจะทำให้ร่างกายนั้นสูญเสียน้ำทางผิวหนังแล้วก็ลมหายใจมากกว่าปกติดังนั้นควรดื่มน้ำให้มากครับผู้ที่ออกกำลังกายมีไข้ท้องเสียอาเจียนก็ควรที่จะดื่มน้ำเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำแต่ว่าควรจะดื่มทีละนิดเอาแบบจิบทีละ สองถึงสาม อึกแต่ว่าเน้นจิบบ่อยๆนะครับซึ่งก็จะดีกว่าการดื่มน้ำทีเดียวครั้งละมากๆเพราะจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับระบบขับถ่ายอย่างไตปอดแล้วก็ม้ามรวมไปถึงระบบการย่อยอาหารอีกทั้งร่างกายนะครับอาจจะดูดซึมไม่ทันแล้วก็ขับออกมาเป็นปัสสาวะก็เลยทำให้แม้ดื่มน้ำเข้าไปมากเราทำให้รู้สึกยังหิวอยู่บ่อยๆ
อืมการดื่มน้ำที่เพียงพอนะคะคุณผู้ชมจะช่วยทำให้ไตและตับของเราทำงานได้ดีหากปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำและได้รับน้ำไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะมีการดึงน้ำจากส่วนต่างๆมาใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว แน่นอนที่สุดนะคะ มันก็จะส่งผลให้ระบบไหลเวียนของของเหลวในร่างกายผิดปกติ ผิวหยาบปวดศีรษะเป็นตะคริว และก็เป็นความดันสูงในที่สุด
ที่พูดมาทั้งหมดนะครับแม้ว่าน้ำนั้นจะมีคุณประโยชน์มากมายแต่ก็มีข้อควรระวังในการดื่มอยู่บ้างครับอย่างเช่นผู้ป่วยโรคไตที่มีอาการบวมน้ำบวมน้ำเนี่ยนะครับก็ต้องควบคุมปริมาณน้ำที่ดื่มในแต่ละวันเพราะว่าไตของผู้ป่วยไม่สามารถขับน้ำออกจากร่างกายได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไม่ควรดื่มน้ำเย็นจัดด้วยเพราะว่าอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยจะต้องปรับอุณหภูมิของน้ำที่เย็นจัดให้กลับเท่ากับอุณหภูมิของร่างกายก่อนที่จะนำไปใช้งานได้นะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารแล้วก็แนะนำด้วยว่าควรดื่มน้ำอุ่นเป็นประจำเพื่อช่วยขับเหงื่อแต่การดื่มน้ำมากเกินไปเนี่ยแน่นอนก็จะส่งผลเสียให้กับร่างกายเพราะว่าร่างกายจะต้องทำงานอย่างหนักแล้วก็อาจจะทรุดโทรมก่อนวัยด้วย
อ่านะคะเรียบร้อยไปสำหรับอาหารและน้ำนะคะทำแต่พอดีไม่ทำอะไรมากไปและไม่ทำอะไรน้อยไปนะคะ
อืม
ขาดอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกับการดำรงชีวิตคือการออกกำลังกายนะคะคุณผู้ชมรายการกระชับวงข่าวของเราขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานด้วยกันนะคะกับกิจกรรมปั่นให้ไกลเพื่อปัญญาไทยสู่เมืองหนังสือโลกในวันอาทิตย์ที่
ครับ อืม
ยี่สิบ มกราคมนี้ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะเขาจะเริ่มลงทะเบียนกัน เจ็ดโมงครึ่งสำหรับใครที่ไปร่วมกิจกรรมเนี่ยก็บอกว่าอย่าลืมนำหนังสือติดไม้ติดมือมาด้วยมาบริจาคในงานเพื่อเป็นการช่วยกัน
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะผู้ชมที่อยากจะลองสมัครเป็นสาวยาคูไปเทสที่งานนี้ได้
นะคะ ปั่นดูก่อน
ปั่นไหวไหมก็จะรู้กัน
<laughs> ค่ะแล้ววันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ